วันนี้กลุ่มอาชีพ อบจ.ออนทัวร์ พามาบุกกันที่กลุ่มธุรกิจจักสานงานคนแก่ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านวังแดง ตำบลหาดงิ้ว อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ เพราะที่นี่มีกระบวนการการทำก้านธูป ซึ่งเป็นวิธีการผลิตแบบดั้งเดิม
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มอาชีพอบจออนทัวร์เราอยู่กันที่กลุ่มธุรกิจจักสานงานคนแก่ ซึ่งเป็นเครือข่ายอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ที่นี่เขาเป็นวิธีการทำก้านธูปนะคะ มีวิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับคุณลุงเปี้ยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมเขาเรียกผมลุงบุญธรรมเนาะชื่อจริงลุงบุญธรรมอินเบิร์ดเป็นประธานกลุ่มธุรกิจจักสานงานคนแก่ชื่อเล่นชื่อลุงเปี้ยนะครับ ทางเราในก่อตั้งกลุ่มมานี่สิบห้าปีแล้วครับ มันก่อตั้งมายาวครับ ตั้งแต่จักสานตั้งแต่ทำธูปขายมา ชาวบ้านก็พากันมาทำมันมีรายได้ไปบ้าง ดีกว่ามันตกงานไม่มีคนทำพวกคนแก่พวกอะไรที่เขาไม่มีงานทำก็มาช่วยกันทำแล้วก็แบ่งรายได้แบ่งเปอร์เซ็นต์กันไปครับอย่างทำก้านนี่นะ พอมา มาตกโรคไอ้โรคโควิดนี่เข้ามานี่ธูปขายไม่ออกคนนี้ก็ลำบาก ทางกลุ่มก็อยู่ยากกัน ก็ไม่มีรายได้เนาะก็เลยคิดเราไปซื้ออะไรธูป ติดต่อทางโรงธูปเขาก็รับซื้อไม้ก้านก็เปลี่ยนมาทำไม้ก้าน เห็นวัตถุดิบของบ้านเราไม้ไผ่สีสุกไม้อะไรพวกนี้มันมี ก็เลยเปลี่ยนมาทำตรงนี้
ส่วนที่หนึ่ง เราจะทำก้านธูป โดยการใช้ไม้ไผ่สีสุกที่ได้จากการรับซื้อจากชาวบ้านมาตัดเป็นท่อน ซึ่งต้องการความยาวที่มีขนาด แปด นิ้ว เก้า นิ้ว และ สิบเอ็ด นิ้ว จากนั้นนำมาตีปื้น ก็คือการนำไม้ไผ่มาผ่าเป็นปื้นคล้ายไม้บรรทัด
ผ่าไม้เปิ้ลก่อนที่จะเอาไปเข้าเครื่องทำไม้เส้นอีกทีหนึ่งค่ะ ไม้เส้นคือไม้ก้านนั่นแหละค่ะ หลังจากที่เขาตัดเป็นลำมาแล้ว เราก็เอามาผ่าอย่างนี้ แล้วก็มาทำเปิ้ลอย่างนี้ ทำอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาไปทำเส้นอีกทีนึง
และนำปื้นไปเข้าเครื่องซอยไม้ที่ทำเป็นเส้น สามารถผลิตก้านธูปได้ถึง สามร้อย กิโลกรัมต่อวัน จากเดิมนั้นต้องพึ่งแรงงานเป็นหลัก ไม่ค่อยมีคนมาทำก้านธูป ดังนั้นต้องใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วย และสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส การใช้เครื่องก้านธูปนี้สามารถลดเวลา ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และลดปัญหาด้านแรงงานได้อย่างดีเลยค่ะ หรือถ้าใครชำนาญก็จะใช้มีดทำเป็นเส้น และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำก้านธูปไปตากแดด จะใช้เวลาตากประมาณหนึ่งวัน ก็จะได้ก้านธูปนำไปแพ็คพร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ
ถ้ามีคนสนใจจะซื้อไม้ก้านธูปผมหรือว่ามีไม้สีสุกที่จะขายผมผมก็รับซื้อ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสี่ แปดหนึ่งสาม สี่สามสี่สี่ครับ ชื่อลุงบุญธรรมหรือลุงเปี้ยก็ได้ครับโทรมา
ค่ะ ตั้งแต่ได้มารวมกลุ่มที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่ามีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาค่ะ พอจับจ่ายใช้สอยได้ค่ะ